บอกเลยว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบเคี่ยวเข็นกับเรื่องการกินมากๆ
อันนี้
ให้ลูกในรัก มิวสิกมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องตานะตาซ้ายของเขาเนี่ยเวลาที่เขามองตรงๆอ่ะมันจะเข้ามาเลย อ้าวอัดเลยเหรอโอเคอัดเลยก็ได้วันนี้มาฉีดวัคซีน5 เดือนนะคะ
เวลาผ่านไปแบบรวดเร็วสุดๆนะครับนี่เด็กๆก็ครบ5 เดือนแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบจะต้องมาฉีดวัคซีนแล้วมาตรวจสุขภาพร่างกายมาดูว่าเป็นยังไงบ้างน้ำหนักส่วนสูงเป็นยังไงบ้างอันนี้
ใช่ บอกเลยว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราแบบเคี่ยวเข็นกับเรื่องการกินมากๆ
เปลี่ยนแปลงทั้งระบบการกินปริมาณการกินวิธีการกิน
คือเปลี่ยนไปแบบเป็นคนละคนเลยอะที่บอกว่าการกินเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือเขาสนใจสิ่งรอบตัวมากกว่าการกินละการกินนี่คือเป็นแค่แบบว่า
ใช่ เรื่องรอง
เรื่องรองกินแค่ครึ่งเดียวอยู่ท้องปุ๊บอยากเล่นแล้วอยากคุยมากกว่าอะไรแบบนี้อะ
ใช่ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละที่เราจะต้องแบบคอยควบคุมเขาให้เขากินได้ตามปริมาณที่จะกำหนด
บางทีอยากจะดูดเพื่อจะหลับก็มีซึ่งแบบเขาพูดไม่ได้เราก็คือเดาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเยี่ยมพี่พยาบาลที่ห้อง NICU ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคุณหมอกัน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวลองดู และช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนี่คือช่วงเวลาของการ
ลุ้นส่วนสูงน้ำหนักไม่ค่อยอยากลุ้นอะไรเพราะว่าลูกกินน้อยลงเยอะ
นี่
อยากให้สูง70เลย
180ไปเลยไหมล่ะจบ
แล้ว ตื่นก่อนนะคนเก่ง
ไปครับ
ตื่นจะได้ไม่ร้องตื่นนะลูก
ดูดิครับ ตื่นก่อนนะคะ ขอดูขายาวๆหน่อยจี้ขอดูขายาวๆหน่อยนะไหนดูจี้65ค่ะ แรงเยอะจังเลย ขา
ขึ้นมา3 เซน
นะ
พอรู้สึกว่าเขาสูงขึ้นเยอะจังเลยอะ
นั่งก่อนนะ ศีรษะนะ ไหนดูจี้กี่กิโลแล้ว7 3 3
3 4 0
3 4 0 โอเค
เย้ เก่งมาก
เก่งมาก พี่มิวสิก เจ็บนะ
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆนะโอ้ไม่เป็นไรค่ะยังขออนุญาตนิดนึงนะ
เอาเลยครับ
เก่งที่สุดเลยนะ43ค่ะ หนึ่ง 2 3
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งเอามือออกลูกเอามือออก
เก่ง เก่ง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 โอ้เก่งเก่ง
7 8 1 ค่ะ78โอเค
7 8โอ้พอแล้วค่ะ กินนมอะไรอยู่คะ
นมแม่ประมาณ 90% ค่ะคุณ
กินนมแม่
แม่ 90% เนาะกินครั้งละกี่ออน
หมอ
ตอนนี้ 5 ครึ่งครับ
5 ออนครึ่งค่ะ
5 ออนครึ่งทุกกี่ชั่วโมง
ทุก3ชั่วโมงแต่วันหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ5มื้อนิดๆค่ะเพราะว่าน้องนอนยาวมาก
อ่า ดีมากดีทั้งสองคนถ่ายเป็นยังไงคะ
ต่างเลยค่ะ
ของมิวสิกเนี่ยจะถ่ายปกติครับวันหนึ่งประมาณครั้งหรือ2ครั้ง
ใช่แต่คนนี้มีปัญหา
มาก ลิเหมือนกันไหมคะลิเป็นยังไง
มีปัญหาครับลิลิกนี่
โอเค
5-7วันเลยค่ะกว่าจะถ่ายที
โอเค ค่ะนะ
แบบไหนคือผิดปกติคะคุณหมอ
ถ้าเด็กที่กินนมแม่ค่ะถ้ากินนมแม่ 100% นะคะเราสามารถรอได้ประมาณ 5-7 วันในเด็กเล็กๆนะคะเพราะว่าโปรตีนในนมแม่มันเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายมันก็จะดูดซึมได้ดี
อ
นั้นเนี่ยื
ม
ถ้า3วัน4วันถ่ายทีแล้วถ่ายออกมาเป็นแบบเละๆเหมือนโคลนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ถือว่าผิดปกติ
อืม
ท้องผูกหมายถึงถ่ายเป็นก้อนแข็งหรือถ่ายเป็นแบบเหมือนอึแพะอึกระต่ายที่เป็นเม็ดๆ
อ๋อ เล็กๆอ๋อ
อย่างนั้นแล้วถือว่า ท้องผูกนะคะแต่ถ้า 3-4วัน5วันถ่ายทีแต่ว่าโหทีนึงถล่มทลายเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วเป็นเหลวๆเละๆเงี้ยเราถือว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ๋อโอเค
นะ
แล้วก็ทานน้อยลงเยอะเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะเขาเรียกว่าปากเซียนแต่นี่น้ำหนักก็ขึ้นดีเนาะปกติเดือนที่4มาเดือนที่5มันจะขึ้นประมาณ200กรัมคุณจะขึ้น 800 มากค่ะมากไม่ใช่ดี
อ๋อเหรอคะนี่คือยังดีใช่ไหมคะ ดี
คุณหมอครับ
เฉยๆดีมาก
ภรรยาผมเขา concern เรื่องแบบกลัวเด็กจะโตช้ากลัวเด็กจะโตน้อย
ส่วนสูงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้เราคุยกันตอนแรกว่าปกติแล้วในเด็กที่แบบคลอด preemie หรือน้ำหนักตัวน้อยๆอะค่ะเขาจะไป catch up growth เท่ากับเด็กเหมือนคลอดปกติหรือเด็กตัวโตเนี่ยที่ประมาณ2ขวบนี่2คนเนี่ยมันเกินกว่าเด็กคลอดปกติอีกค่ะเพราะฉะนั้นแม่เก่งนะนมแม่ดีนั้นกลับมาโดบแม่ดีๆเหมือนเดิมนะคะ
โอเคค่ะ
ก็ถ้าต้องอุ้มเดินวางครั้งที่1หยุดอ๋อหลับแป๊บนึงร้องอีกแล้วอีกรอบนึง
โอ้โหใช่มากเลยค่ะ
ครั้งที่2ตื่นอีกให้3ครั้งครั้งที่3ปลุกเลยนะคะปลุกให้ตื่นเลยก็อาจจะต้องใช้ผ้าเย็นๆเช็ดหน้าให้ตื่นขึ้นมาพอเขาตื่นจากฝันเขาก็จะหลับลงได้อีก
อ๋อ
อย่าไปผูกเงื่อนไขเอาเข้าเต้าหรือให้กินนมเพราะว่าเด็กจะเรียนรู้ว่าต้องกินมีคนอยู่ด้วย
ถึงจะนอนอ๋อ
นั้นพอผูกเงื่อนไขปุ๊บวันหลังพอเราไม่ให้กินนะคะเขาจะไม่ยอมนอน
ไม่นอนแล้วโอ
นะคะอันนี้อันที่1
้
ที่บอกว่าผูกเงื่อนไขซ้ำๆที่พูดถึงแปลว่าอะไรครับ
หมายความว่าเวลาฟังเพลงสมมติกับกับกับอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ไม่ต้องมีเยอะค่ะไม่ต้องเอาแบบที่มันหลากหลายเด็กมันชอบการ
อ๋ออ๋ออ๋อ
repeated
อ๋อซ้ำๆอ๋
อ๋อ โอเคโอเค
ซ้ำๆถ้าสมัยก่อนซีดีป้าหมอก็จะบอกว่าแผ่นเดียวพอ
อ
โอเค
โซเชียลการอยากคุยอยากเล่นอะไรเนี่ยมันจะเริ่มหลัง4เดือนนะคะเพราะฉะนั้นืแรกๆฉันตั้งหน้าตั้งตาดูฉันไม่สนใจใครพอ4เดือนไปแล้วฉันเริ่มสนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างฉันก็จะเริ่มอะไรคุยมากขึ้นกินแบบน้อยลงแล้วไปกินตอนนอนการนอนยาวกลางคืนมีความสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ ม ค่ะ
growth hormone ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตอะค่ะมันหลั่งประมาณตีสองตีสามก่อนที่
ค่ะ
growth hormone จะหลั่งเราอยากให้เด็กหลับลึกก่อนนั้นเที่ยงคืนไปแล้วไม่ควรตื่น
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะดุกดิกดุกดิกแต่อันนี้เขาหลับสงบนิ่ง
<laughs> ไม่ต้องถอดเลยค่ะ
ไม่ต้องถอดเลย
โอ้โห แก้มตุยเลยค่ะ
แต่ว่าต้อง อะไรต้องปลุกตื่นค่ะไม่นั้นเดี๋ยวจะตกใจ
อ๋อเพราะเราจะฉีด
ใช่ครับ
เดี๋ยวขวัญหายใช
วัคซีนกันแล้ว
ฮัลโหลวัย่รุ่น
มิวสิคคร
ขอความเป็นส่วนตั
ถึงเวลา
ับ
วให้น้องมิวสิคครับ
ของหนูแล้ว
วันของแม่บ้าง <laughs> เลี้ยงลูกไปนะคะ
ยกให้ยกให้
เพราะว่ายูไม่กินต่างหากล่ะก็เลยต้องป้อนนมลูกไป อันนี้คือจะต่อยดาด้าเหรอลูกชกเลยฮะ มาอัปเดตนะคะที่ไปฉีดวัคซีนตอนอายุ 5 เดือนพอดีวันนั้นถ่ายจบแล้วแต่ว่าไม่ได้มาสรุปให้ฟังก็คือน้ำหนักมิวสิกอยู่ที่ 7,800 ลิลิกอยู่ที่ประมาณ 7,400 ส่วนสูง 66.5 หรือเปล่า 66 66.5 ประมาณนี้นะคะก็ทุกอย่างเกินเกณฑ์หมดเลยปกติแล้วเนี่ยเด็กตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปคุณหมอจะขอคาดหวังน้ำหนักที่ประมาณ 300ถึง500 กรัมบางที 200 ก็ถือว่าโอเคแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าคือหลัง 3 เดือนเนี่ยน้องจะเริ่มมองเห็นมากขึ้นเขาจะสนใจสิ่งรอบข้างคนคุยกันธรรมชาติชมนกชมไม้ไปเรื่อยคือเขาจะไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องกินนมสักเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าน้ำหนักจะลงนะคือควรที่จะขึ้นอยู่ดีแต่ขึ้นน้อยอ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดสมมติว่าบ้านไหนแบบน้องไม่ยอมทานนมแหละจะต้องมีการบังคับบ้างถ้าน้ำหนักเริ่มลงนะก็ลองปรึกษาคุณหมอดูก่อนกับพี่เป้แล้วก็อาม่าเนี่ยพยายามที่จะแบบว่าหลอกล่อเขาให้เขากินให้หมดขวดให้ได้แต่ปริมาณลดลงเป็น10 ออนนะคะปกติแบบทานเยอะมากแต่ว่าหลังๆก็คือลงมาแบบเหลือแค่ประมาณไม่เกิน30 ออนต่อวันเองอะเหตุผลที่จะต้องลดนมน้องนะคะก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น overfeeding ด้วยเดี๋ยวจะไปเล่าในหม่าม้ามือใหม่มีเรื่องเล่าแล้วเนี่ยอยากจะแชร์พ่อแม่มือใหม่ให้แบบเป็นความรู้แล้วกันเพราะว่ามันละเอียดอ่อนมากเรื่อง overfeed นี่คือแบบมันน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีในการเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็เรื่องพัฒนาการเด็ก 5 เดือนนะคุณหมออธิบายไว้ว่าเด็ก preterm เนี่ยอย่าง Music Lyrics เนี่ยคลอดก่อนกำหนด 6 สัปดาห์นะก็คือประมาณ 1 เดือนครึ่งเราจะไป catch up ตามอายุปรับของเราทันเนี่ยตอนอายุ 2 ขวบหมายถึงว่าจริงๆแล้วน้องต้องคลอดตอน week ที่ 38 หรือ 39 แบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาเป็นคลอดที่ 32 กว่าที่เขาจะพัฒนาการร่างกายเอ่ยความสามารถต่างๆเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยคือจะไปทันเด็กในวัยเดียวกันของเขาอะตอน 2 ขวบน้ำหนักส่วนสูงเหมือนกันเพราะว่าน้องคลอดออกมาเนี่ยคือโลกว่าแต่คนอื่นคลอดออกมาคือ3โลกว่านึกออกไหมมันต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ของมิวสิกลีเนี่ยเรื่องน้ำหนักส่วนสูงตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเกินเกณฑ์ของเด็กตามวัยเขาไปแล้วนะแต่เรื่องพัฒนาการเนี่ยก็มีอย่างเดียวที่เขาทำไม่ได้ก็คือเรื่องการพลิกคว่ำนะคะตะแคงได้แต่พลิกคว่ำไม่สำเร็จเห็นว่าเด็กๆนอนบนที่นอนกันกรดไหลย้อนที่กลมๆอบอุ้มร่างกายเขาเอาไว้อะนอนแล้วหลับได้นานนอนสบายอะไรแบบนี้ไม่มีแหวะด้วยแต่เรื่องแหวะเนี่ยก่อนจะบอกว่ามันอยู่ที่อายุของน้องนะ3 เดือนแรกจะแหวะเยอะพ่อกับแม่จะต้องเขาเรียกว่าคำนวณปริมาณนมดีๆอันนี้เดี๋ยวจะไปเล่าในหม่าม้ามือใหม่เหมือนกันแต่หลังจาก3 เดือนแล้วเนี่ยการแหวะของเขาจะเริ่มลดน้อยลงนะด้วยความที่เด็กบ้านเราติดนอนบนนั้นอ่ะมันกลายเป็นว่าเราไปปิดกั้นพัฒนาการเขาด้านการแบบพลิกคว่ำอะไรแบบนี้อ่ะเหมือนเริ่มเห็นเด็กๆวัยเดียวกันเงี้ยเฮ้ยเขาคว่ำได้ว่ะแล้วลูกเราอ่ะไม่เคยลองเลยก็เลยลองเอามาวางบนแผ่นฝึกคลานนะสรุปว่าเขาคว่ำไม่ได้จริงๆก็พยายามจะช่วยให้เขาคว่ำเองได้ตอนนี้ได้ประมาณ 80-90% แล้วมีคืบๆนิดหน่อยเนาะพอแบบช่วยเขาคว่ำอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบใช้มือคืบคืบคืบแบบนั้นเรื่องคุยไม่ต้องห่วงพูดเก่งมากจำคนได้เลือกคนนะคะเลือกคนในที่นี้คือเลือกคนป้อนนมเลือกคนอุ้มเริ่มติดแม่มากขึ้นทั้งคู่ก็เป็นวัยของเขาเหมือนกันที่เขาแบบจำหน้าแม่ได้แล้วนะมิวสิกมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องตานะจริงๆแล้วก็สังเกตมาตั้งแต่น่าจะประมาณเกือบ2
เลือกคน
เดือนได้แล้วรู้สึกว่าตาซ้ายของเขาเนี่ยเวลาที่เขามองตรงๆอ่ะมันจะเข้ามาลึกคือไม่ได้เป็นตลอดเวลานะบางช่วงเขาก็ไม่ได้เป็นแต่แบบช่วงที่เขาเพ่งมากๆมองนานๆอย่างเงี้ยมันจะเริ่มแบบเข้ามาลึกชาวเน็ตบอกว่ามันเขาเรียกว่าเป็นโรค lazy eye แล้ววันนั้นที่ไปหาคุณหมอตอน5 เดือนคุณหมอก็ทักว่าแบบได้ follow up เช็คตาหรือเปล่าเราก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยคือเป็นช่วง1 เดือนมีตรวจตาไปแต่ว่าอันนั้นมันเป็นการดูการเจริญเติบโตของเส้นเลือดว่ามันถึงขอบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ตรวจเรื่องตาเขหรือว่า
เป็นเลือด
lazy eye อะไรอ่ะคุณหมอก็เลยว่าตามิวสิกปกติหรือเปล่าแม่คิดว่าข้างไหนก็บอกว่าข้างซ้ายหมอบอกใช่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้นะต้องพามิวสิกมาที่โรงพยาบาลอีกเพราะว่าคุณหมอเนี่ยนัดหมอตาเฉพาะทางมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคุณหมอจะว่ายังไงแล้วมันเป็นเคสที่ซีเรียสไหมบอกก่อนเลยว่าไอ้พวกเรื่องตามีปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากกับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอคุณหมอกัน ไม่ต้องงงนะว่าวันนี้เรามาแค่3คนเพราะว่าลิลิกอยู่บ้านกับอาม่า
นี่คือแต่งตัวแบบฮิปฮอปเหรอเท่มากเลย
ห
ทับกันบรรทุก
ลายคนถามว่าแบบไอเนี่ยซื้อที่ไหนเราสั่งจาก Shopee นะ
เนี่ย
ใช่อาม่าเป็นคนสั่งง่ายๆเลย
จริงแล้วเราเคยมีประสบการณ์เรื่องการตรวจตาที่ไม่ดีมาคือการตรวจตาของเด็กๆอ่ะหมอบางคนก็จะแบบใช้เครื่องถ่างตาบางคนก็ไม่ได้ใช้อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณหมอครับเหมือนแหยงไปเลยหลายวันก็เลยทำให้แบบการมาตรวจตานี่ทำให้เราค่อนข้างกังวล
ขอให้มิวสิกให้ความร่วมมือกับคุณหมอจะได้ไม่ต้องถูกล็อกได้ไหมคะ เริ่มรำคาญแล้วนะคะปิดไว้ครับพี่มิวสิกจะกินมือก็กินไม่ได้
ตอนนี้ก็ไปตรวจเบื้องต้นมาแล้วตอนแรกอะคุณหมอบอกว่าไม่เป็น
ปกติเลนม่านตาเนี่ยก็อยู่กึ่งกลางของดวงตาดีนะคะแต่ว่าพอพี่เป้เนี่ยเอารูปที่เราถ่ายให้คุณหมอดูคุณหมอว่าเขจริงมีด้านซ้ายเนี่ยเข้ามาเยอะกว่าปกติบางช่วงเขาเป็นบางช่วงเขาไม่เป็นอยู่ที่การโฟกัสคราวนี้เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวขอหยอดตาเพื่อจะดูมันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะแล้วก็มีเรื่องสายตายาวในเด็กหรือเปล่านะคะหรือมีแบบเป็นก้อนเนื้องอกซึ่งมันพบได้น้อยแต่ว่าเราตรวจไว้ก็ดีกว่าเพื่อความแบบละเอียดรอบคอบนะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆนะคะภาวนาให้ครั้งนี้ไม่ต้องโดนถ่างตานะเพราะว่าเมื่อกี้มีถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าจะพยายามไม่ถ่างถ้าเกิดสมมติว่าน้องให้ความร่วมมือดีไม่ถ่างตานะถ่างตามาร้องไห้นะ
สบายใจ ลูกไม่ร้อง
มาร้องไห้แทน
ตอนนี้ก็ตรวจเรียบร้อยแล้ว ภาวะของเด็กๆเนี่ยมันมีหลายภาวะมากถ้าพูดถึงเรื่องตานะครับมันมีทั้งเด็กที่สายตาสั้นเด็กที่สายตายาว เรามารู้ที่หลังว่าการที่เด็กสายตายาวดีกว่าเด็กที่สายตาสั้น
คือสายตาเด็กจะสั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเราเริ่มจากสายตายาว มันจะเจอจุด balance แล้วมันจะอยู่ตรงนั้นได้ยาวกว่า แต่ถ้าเราเริ่มจากสายตาสั้น ยิ่งอายุมากขึ้น มันจะยิ่งสั้นขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเกิดมาปุ๊บเราเริ่มจากสายตาสั้นก่อน ยิ่งนับวันมันยิ่งมีแต่จะสั้นขึ้น โอกาสที่จะสายตาสั้นมากในอนาคตก็จะมีเยอะอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกตอนนี้เท่าที่ดูอยู่เนี่ยมีภาวะสายตายาวทั้งสองข้างอันนึง350อันนึง400
ซึ่งข้างที่เขเข้ามาเนี่ยก็เป็นข้างที่ยาว 400 นะคะ ก็คือเขาต้องใช้ตาเนี่ยเพ่งมากกว่าปกติ ก็เลยทำให้ตาเนี่ยมันเขเข้ามา
มันมีเรื่อง physical ด้วยก็คือเด็กเอเชียเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอะเวลาที่เขายังเด็กมากๆเนี่ยดั้งจมูกเขายังไม่มีใช่ป่ะเนื้อตาของเขาอะมันจะยังไม่ถูกดึงโดยดั้งจมูกมันก็จะปิดเข้ามา
มันจะไม่เหมือนเด็กฝรั่ง เด็กฝรั่งเราจะเห็นหัวตาว่าเขาจะมีเยื่อแดงๆแล้วอะหัวตาแหลมๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พูดง่ายๆคือว่าตอนนี้สิ่งที่มิวสิกเป็นอยู่ยังไม่ถือว่าเป็นอะไรที่ร้ายแรงนะครับมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ
ซึ่งตรงเนี้ยหมอบอกว่าโดยปกติแล้วก็คือมันจะหายเองได้ในวัยที่เขาโตขึ้น คือมิวสิกตอนนี้มองระยะไกลไม่เข ถ้าใกล้มากๆเขาเพ่งถึงจะเขนะ หมอก็เลยให้สังเกตไปเรื่อยๆว่าถ้าเกิดมันมีเขผิดปกติมากกว่าเดิม หรือว่าระยะไกลก็เขด้วยก็ให้พามาก่อน
แยกออกให้ชัดเจนครับระหว่างสายตาสั้นสายตายาวกับตาเขนะมันไม่เกี่ยวกันเลยนะสักอย่างเดียว
แล้วก็มี lazy eye ก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ก็ตอนนี้คุณหมอนัดไว้ 6 เดือนแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่า 6 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างระหว่างนี้ก็ต้องสังเกตไปเรื่อยๆแหละว่าตอนนี้สายตาเขาเป็นยังไงมองเป็นยังไงตอนนี้เราก็สบายใจขึ้นส่วนหนึ่งแล้วนะก็คือมิวสิกก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวมารอติดตามมันต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวพาไปกลับบ้านแล้ว
ก็ใครที่ลูกมีภาวะคล้ายๆแบบนี้ก็แนะนำให้ไปหาหมอทุกคนนะคะ ไม่ใช่แบบฟังจากเทปเราแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรเงี้ย คือคุณหมอบอกว่าเจอเร็วก็รักษาเร็ว โอกาสที่จะปกติก็มีเยอะ เรื่องตาเด็กเนี่ยมันสามารถแก้ได้ถึง8ขวบ
มีโอกาสที่ทำให้หายขาดได้มากขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะ ยิ่งช้ามันอาจจะเป็นผลระยะยาวหรือใช้เวลานานมากกว่าจะหายอะไรแบบนี้
ขอให้เด็กๆที่บ้านของทุกๆคนปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงเลี้ยงง่ายทุกคนแล้วกันนะครับพาเด็กกลับบ้านก่อนนะ
หมดขวดพอดี
ไป
ลิลิครับ มาแล้ว เอามืออย่าเพิ่งกินมือลูก โชว์ก่อน โชว์ก่อนแล้ว
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็วไปไปไปลูกไปไป
มา ไอ้เยอ
เอามือออกมาเอามือออกมา
ลิลิครับลิลิครับ เจ๊
ก่อนจะไปอวดคุณหมอได้
ไอ้เย มาหามามานะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เออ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 จะเอาละมาแล้วโยเก่งมาก <laughs> ได้แล้วเก่งมากครับเอาแขนออกมา
เสียงดังให้กับพี่มิวสิ
เอาแขนออกมา มิวสิกมาแล้วโอ้โหเย่ เอ้
เอาเลย
ยหนู
เอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลย
เอา
เอาเลย
ไอ้ยาว้าวหาเองก็ได้ เก่งจังเลย
มิวสิกมา
โอ้โหม้วนเดียวจบ
มิวสิกครับมา นี่ไปฮึบ เฮ้ย
รู้เลยนะทำไมหุ่นเป็นอย่างนี้อ่ะ
ขนาดทางนู้นหรือเปล่า นี่ดู
อายุ อายุอายุอายุ
เฮ้ย
กิ้งเป็นลูกขนุนเลยลูก มาแล้วอึดอึดอึดอายุอายุอายุอะไรอะไร ได้
ไปลูก ไปลูก
เร็ว
ไปลูก
มิวสิกเร็ว
ไปลูก ไปลูก ไปเร็ว
มิวสิกสู้สู้เร็ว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 อายุอายุ อายุ เก่งมาก โอ้โห สุดยอดเลยครับ
โชว์สิลูกทำไง
เออจะคืบอ่ะจะคืบอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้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 จะคืบอ่ะโอ้โอ้โอ้มาม่ามาม่า มาม่านี่มัน ทหารพรานชัน
เฮ้ยยะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าไปตีหัวเขาลูก
เฮ้ยยะ
เป้าหมายหนูไม่ใช่หัวพี่ลิลิกนะ โอ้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 
เฮ้ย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 
โอ้ เก่งจังเก่งจัง มาหามาม่ามาหามาม่า เร็วเร็วอุ้ยอุ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะได้แล้ว จะได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาหามาม่าแล้ว อะไร
จะได้แล้ว
โอ้ยมีเสียงเลยเว้ย เออ
เฮ้ยนี่โชว์แล้วจะโชว์แล้วจะโชว์แล้ว
โอ้ยนี่นี่นี่มาดูดิดูดิดูดิเขามาจับ
ว้า วเก่ง
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะพี่มิวสิก
มาดูกันว่าเด็กๆเขารักกันขนาดไหนดาดาจะลองแกล้งทำเป็นกินพี่ลิลิกอยากรู้ว่าพี่มิวสิกจะมี reaction ยังไง
โอเค
พี่มิวสิกครับดาขอกินพี่ลิลิกเข้าไปนะ
อีกทีสิ
กินมาเลย
ชอบเหรอลูก
ไม่ได้ห่วงอะไรกันสักเท่าไหร่อาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าก้อนกลมๆที่อยู่ข้างๆนี่เป็นพี่น้องกันนะรู้ห
English class แล้วเร็วๆ
รือยังว่าอ๋อให้ English class เหรอ ว่ากันว่าเด็กในช่วงวัยแบบนี้เนี่ยจะจดจำเรื่องการออกเสียงรูปปากได้ดีมากวันนี้แม่ก็เลยจะลองเอาคำง่ายๆมาสอนเด็กๆมันมีแบบเป็น talking pen นะครับเราจิ้มลงไปในการ์ดพวกนี้มันจะสามารถพูดแทนเราได้วันนี้จะลองมาสอน2คำคำนึงคำว่า dog คำนึงคำว่า bird นะครับลองดูว่าเด็กๆจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเริ่มต้นจากการเปิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูกนี่เขาเรียกว่า
สุนัขเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ป้องกันขโมยได้
อ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
Dog.
Dog เขาอาจจะยังพูดไม่ได้แต่เขาจะค่อยๆจำไปเรื่อยนะครับ
Dog.
สุนัข สุนัขเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ป้องกันขโมยได้
D O G dog.
สุนัขเห่าไงลูกเสียงไงลูก
สุนัขเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ป้องกันขโมยได้
โอเค
ว่าเขาสนใจ
อันต่อไปอันนี้คืออยู่หน้าบ้านตอนเช้าทุกวันเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
แม่นกตัวน้อย บินไปหาอาหารมาให้ลูกในรัง
ไม่ได้หลีกดูชอบอ่ะ
แม่นกตัวน้อย บินไปหาอาหารมาให้ลูกในรัง
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Bird.
bird สะกดอย่างนี้นะลูก
B I R D. Bird. B I R D. Bird.
แปลว่า
นก แม่นกใจดี มีขาสองขากางปีกบินมา หาลูกในรัง
bird แปลว่า
นก
นี่
เก่งมากจบคลาสแต่เพียงเท่านี้ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะป้าหมอบอกว่าคือในวัยของเขาอ่ะเราอย่าเพิ่งไปแบบใส่อะไรไปเยอะเพลงอย่างเงี้ยก็ 4-5 เพลงคำศัพท์ก็คือ 2-3 คำอะไรเงี้ยวนไปเรื่อยๆเขาจะจำได้ดีกว่า
เนี่ยวันเนี้ยเราป้อนแค่2อันแค่นี้เขาก็สนุกแล้วดู
แม่นกตัวน้อย บินไปหาอาหารมาให้ลูกในรัง
เห็นไหม
ลิลิคือมองตามเลยอ่ะ
แม่นกตัวน้อย บินไปหาอาหารมาให้ลูกในรัง
คือแค่เนี้ย
เฮ้ยลิลิชอบ
คือแค่นี้เลยครับวันหนึ่งแบบเอาสัก2คำเท่านี้ก็จะทำให้เขาแบบว่าเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานแล้วก็อีกอย่างนึงคือจะทำให้เขาจำได้ถึงแม้ว่า skill ในการพูดของเขาอาจจะยังทำไม่ได้แต่คำคำนี้จะไปก้องอยู่ในหัวเขาแล้วทำให้เขาแบบพอถึงวันนึงที่เขาสามารถจะพูดได้คำนี้จะกลายเป็นคำที่ง่ายสำหรับเขาแล้วมันจะกลายเป็นแบบคำคุ้นชินของเขาฝึกทำให้เขาเข้าใจเรื่องภาษามากขึ้นแล้วพอเวลาเขาพูดเขาจะพูดชัด
อันนี้คือดีตรงที่ว่ามันเป็นแผ่นกระดาษมันไม่ใช่จอมือถือหรือว่าจอ iPad อ่ะ
มันไม่ส่งผลต่อสายตา
เออใช่เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้
เอาอยากได้อีกเหรออยากได้เอา
สุนัขเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ป้องกันขโมยได้
โอ้
Dog. D O G. Dog.
สุนัขเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ป้องกันขโมยได้
ลิลิชอบมาก
<laughs> ชอบเหรอลูกนี่
แม่นกตัวน้อย บินไปหาอาหารมาให้ลูกในรัง
โอ้โหลิลิชอบอ่ะ
<laughs>
แม่นกตัวน้อย บินไปหาอาหารมาให้ลูกในรัง
โอ้ลิลิชอบมาก โอเคโอเค
แค่นี้ก็คือมีความสุขแล้วครับ